ครูใหญ่รู้ใช่ไหมคะ ว่านายสายฟ้าเป็นอะไร ถึงได้มีอาการแพนิคเวลาได้ยินเสียงปืน แล้วนี่อาการก็หนักกว่าทุกครั้งเลย
อดีตบางอย่างถ้าเขาไม่ยอมเล่าเนี่ย ก็แปลว่า เราไม่ควรไปรื้อฟื้นนะครับ ถ้าเขาไม่เปิดใจยอมรับความช่วยเหลือจากเรา เราก็ช่วยเหลือเขาไม่ได้นะครับ
ฝันจะเป็นคนทำให้เขาเปิดใจให้ได้ค่ะ คนที่ชื่อตะวันเกี่ยวข้องอะไรกับนายสายฟ้าหรอคะ
ครูไปได้ยินชื่อนี้มาจากไหน
ตอนที่ฝันเห็นเขาแพนิคครั้งแรก ฝันเห็นเขาละเมอถึงคนที่ชื่อตะวัน แล้วก็ร้องไห้
ตะวันคือน้องชายของสายฟ้าที่ตายไปแล้ว ถ้าครูอยากช่วยจริงๆ ครูต้องทำให้เขาเปิดใจเรื่องนี้ให้ได้นะ
บุกยิงดับถึงบ้าน น้องชายนักกีฬาดาวรุ่ง คาดเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ น้องชายนายสายฟ้าถูกฆาตกรรมแล้วเนี่ย แล้ว ทำไมนายสายฟ้าต้องมาซ่อนตัวที่นี่ด้วย